ากสุดหัวใจ ฉันเคยผ่านความเจ็บปวดกับการคลอดลูก ฉันเคยร้องไห้ ฉันเคยเหนื่อย เคยเป็นแม่บ้านฟรีๆ เคยทะเลาะ เคยโวยวาย เคยเป็นผู้หญิงที่ยอมอดทนกับทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งที่ฉันไม่จำเป็นต้องอดทน ฉันกัดฟันสู้มาเป็นสิบสิบปี และตอนเนี้ยลูกฉันก็โตแล้ว ฐานะการเงินฉันก็ดีขึ้น แล้วเธอจะมาให้ฉันทิ้งทุกอย่างไปแบบนี้เนี่ยนะ เพื่อให้ใครก็ไม่รู้ จะมาอยู่สบายแทนฉันอย่างนั้นเหรอ เธอคิดว่าคนอย่างฉันน่ะ มันโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่พี่นิด พี่จะมาทนอยู่ในบ้านที่มันเย็นชาแบบนี้ทำไมฮะ โดยที่สามีไม่รักไม่แยแสตัวเอง พี่จะมาทนอยู่ในครอบครัวที่มีความสุขทำไม ที่ฉันพูดแบบเนี้ย ฉันพูดเพื่อพี่นะ พี่ลองคิดดูดีๆสิ หลังจากนี้ชีวิตพี่เนี่ยมันจะเหนื่อยขนาดไหน
แน่นอนค่ะ ฉันคิดถึงเรื่องนั้นมาตลอด แล้วฉันก็ตัดสินใจแล้วว่า จากนี้ไป ฉันจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง ฉันจะกินดีอยู่ดี ใช้ชีวิตให้สนุก ไม่ว่าฉันจะทำงานบ้าน หรือไม่ทำงานบ้าน ก็ไม่มีใครมาสั่งฉันได้
นี่พี่นิด ฉันถามจริงเถอะ พี่ไม่รู้สึกอึดอัด รู้สึกโกรธฉันบ้างเลยเหรอ
คนที่โกรธก็มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละ
พี่นิด พี่ว่าฉันโง่เหรอ
ถ้าเธอโกรธอยู่อ่ะ เธอก็คือคนโง่เท่านั้นแหละ ฉันจะบอกให้นะ ชีวิตของสามีภรรยาก็มีแค่นี้แหละ ถ้าผู้หญิงอย่างเราเข้าใจทุกอย่าง และมองทุกอย่างทะลุปลุกโปร่ง เราถึงจะใช้ชีวิตที่มีความสุขขึ้นทุกวัน
แหม ทำมาเป็นพูดดี แต่จริงๆแล้ว พี่ก็รอความรักจากพี่กันอยู่ใช่ไหม และที่พี่ทำแบบเนี้ย พี่กำลังอิจฉาฉันไง ที่ฉันได้ความรักจากพี่กันอยู่ใช่ไหม
เธอนี่โง่จริงๆเลยนะ ฉันไม่สนหรอกว่าเขาจะรักฉันหรือไม่รักฉัน ขอให้เขาทำดีกับฉันก็พอ ถ้าเขาดีกับฉัน เขาก็เป็นสามีของฉัน แต่ถ้าเขาทำไม่ดีกับฉัน เขาก็เป็นคนหาเงินให้ฉันใช้
อ๋อ พี่ก็เลยไม่ปล่อยเขาไป ไม่ยอมปล่อยเขาไปจากพี่งั้นเหรอ
คนที่ลังไว้อะที่ไม่ปล่อยอะไม่ใช่ฉัน คือเป็นเธอต่างหากฉันเหนื่อยแทบตาย ฉันก่อร่างสร้างบ้านหลังนี้ ด้วยมาจากมือของฉัน และอยู่ๆอ่ะก็จะเอาความสุขของฉันที่ฉันสร้างมาไปอย่างนั้นเหรอ ตราบใดที่ฉันยังอยู่ในบ้านหลังนี้ ฉันก็คือเจ้าของบ้านหลังนี้ และตราบใด